เอาละครับมาต่อกันนะคลิปที่8แล้วนะครับ เราจะเดินทางไปจน จบหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย ด่านนี้คือว่า quest ก็คือว่า ต้องให้ อะไรอ่ะต้องให้รถไฟเราไหม้อยู่10นาทีอุ้ย10วินาทีนะ ไอ้นี่คือเยตินะอันนี้คือ เป็นตัวกวนประจำด่านนี้นะ โอ้โอ้โอ้ช้างน้ำ แล้วก็ วัวเรายังอยู่ไหมอ่ะวัวเราอยู่ไหนเนี่ย วัวเราอยู่นี่นะ ไอเยตินี่ก็ กวนมากนะไอตัวเนี้ย คือมันเหมือนตัวโจรนั่นแหละมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่ว่าความสามารถมันคือเวลามันกระทืบพื้นเนี่ยของในมือที่เราถือไว้มันจะหลุดนะ มันจะน่ารำคาญเหมือนกันนะ แต่มันจะไม่ขโมยนะ เอาแล้วผมจะรดน้ำทำไมเนี่ยลืมเลยต้องทำ quest นะ ลืมไปว่าต้องทำ quest อ๋อต่อกัน ช้างน้ำมาเยอะมากหลายตัวเลย เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ไฟมันไหม้นะ10วินาที10วินาทีไม่นานมากนะ ไม่เป็นอันตราย เอาละ ต่อรางก่อนนะ นี่นะ เนี่ย นมที่เราดื่มนะถ้าเรามี skill ของช้างน้ำก็คือว่าเราจะเดินลุยหิมะได้เลยนะ เห็นไหมเดินทะลุไปเลย ผมจะค่อยๆไปนะเรามีชิ้นส่วนอยู่ข้างบนนะชิ้นส่วนสำคัญด้วย เพราะฉะนั้นผมจะ ยังไงดี ผมอ้อมบนนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวก็วกลงมานะ โอ้ยอุ้ย 4 5 6 7 8 9เรียบร้อย quest จบ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์ทางไปสถานีเห็นสถานีไหมสถานีมันจมอยู่ในหิมะนะเห็นป่ะตรงล่างขวาสีฟ้าๆนะ โอเคไป เรียบร้อย รางรถไฟเยอะมากอะ เห็นไหมเดินลุยหิมะสบายเลยตัวผมอะที่อยู่ข้างล่างเห็นไหม โอเคนี่นะเราฟาร์มรางไว้เยอะมากเลยนะ แต่ว่า ไหนไหนไหนละผมจะลองเคลียร์ตรงนี้ดูดิ มันจะมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เรามีครอบครัวสัตว์เลี้ยงอยู่นะใส่3ประเภทนะ จริงๆถ้าเอาปลาปักเป้ามาด้วยนี่จะดีมากเลยอะ พอละเรียบร้อย ดีมาก คือบอทเรามันจะไม่ได้แค่เติมไอ้ตรง อะไรอะไอ้ตรง stack เก็บ material นะ มันจะไปเติมไอ้นี่ให้ด้วยนะ เติมฟืนให้ ขบวน ไฟฉายของเราด้วยนะ เรามี ไม่ต้องกลัวละ เอาละฮะ เดี๋ยวไปด่านต่อไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ ผมต้อง ที่แรกผมอยากได้อะไรอะ auto mine ก็ไม่ได้อยากได้นะ อันนี้เข็มทิศนะ ไม่ ยังไม่อยากได้อะไร ผมไปก่อนแล้วกัน Don't dash มาละไอตัวน่ารำคาญ เห็นไหมของจะหล่นนะ เห็นปะ มีบางทีคือของหล่นลงน้ำด้วยนะ อันนี้คือเรียบร้อยเลยนะ คืออย่าไปตอแยกับมันใกล้ริมน้ำอ่ะ ตัวเยติอะครับ นะ เหมือนว่า ช้างน้ำของเราจะหลุดหลายตัวเลย โอเค เอาละ Don't dash นะ ก็ไม่ซีเรียสแล้วนะ เพราะว่า โบเราเยอะมากนะ หลุดไปก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรจริงๆ ผมไปขุดข้างหน้าดีกว่า เห็นไหมผมเห็นไอ้นี่ละ เห็นสถานีแล้ว สถานีอยู่ข้างหน้านี่เอง น่าจะจบเร็วนะ จริงๆด่านมันไม่ยากมากนะ แต่ถ้าเกิดว่า ตอนเล่นแรกๆอ่ะ ที่ไม่รู้ทริคว่าผมจะต้องใช้ไอ้ตู้ของ ไฟฉายอ่ะ ของหลอดไฟอ่ะ คือไม่มีนี่คือเล่นยากจริงๆ บีโบอยู่ข้างล่างนะ ไปเอาดีไหมเนี่ย ลองหน่อยแล้วกัน ไปเติมหลอดไฟหน่อย ตอนนี้กลางคืนแล้วนะ โอ้ยระเบิดระเบิด ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย น้องวัวยังอยู่ไหม น้องวัวยังอยู่นะครับ โอเค ผมยังไม่รีบเข้าท่าแล้วกัน <laughs> ไปไป โอเค ใกล้ถึงแล้วครับ เข้าเลยแล้วกัน ไปละ โอเคนะเดี๋ยวผมเล่นอีกด่านแล้วกันนะ Auto Pick Up Convert Show your เข็มทิศนี่ขึ้นมาบ่อยจังเลยอ่ะ ไม่เอานะไม่ได้อยากได้นะเข็มทิศอ่ะ โอเค quest ก็คือว่าต้องจับสัตว์3ตัวมาอยู่ในวากอนนั้นนะคือมันมีครบแล้วอ่ะแต่ว่า ถ้าจะปลดล็อกคือต้องเดี๋ยวต้องจับใหม่1ตัวแล้วก็ไปใส่นะ เดี๋ยวตีไอ้เจติก่อน โอเค ผมอ้อมบนนิดนึงนะ ไม่ต้องอ้อมดิเพราะว่า เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนว่า มันไปได้หรือเปล่า เฮ้ยได้อะ โอเคงั้นไปข้างบนเลยแล้วกัน ยาวเลยง่ายเลยตานี้ ไปอ่ะ วัวหลุดนะ เออมีรางรถไฟด้วย โอเคแม้ทำ quest เสร็จแล้ว ด่านนี้นะด่านหิมะนะบางทีมันจะแอบช่วยเรานิดนึงนะก็คือว่า ในหิมะที่มัน ปกคลุมหนาๆเนี่ยบางทีมันจะมีรางรถไฟที่มันทำแล้วนะซ่อนอยู่ ถ้าเจอก็เอามาใช้ได้เลย เพราะว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเราไม่รู้ทริคเรื่อง ตู้หลอดไฟอะนะ <laughs> คือ จะเล่นยากมากเลย แล้วก็กว่าเราจะเดินไปตีต้นไม้ได้ ไปตีภูเขาได้เนี่ย แล้วกว่าจะยกออกมาได้เนี่ย คือเส้นทางวิ่งบนหิมะคือมันโหดมากนะ โอเค นะเดี๋ยวผมเดิน กวาดหิมะก่อน โอ้ ยกมาเฉย ไม่ได้อยากยกมาเยอะขนาดนั้นนะ ไฟไหม้ ไฟไหม้ช่างมันแล้วนะ เข้าเลย เอาล่ะ ผมจะเอาอะไรต่อดีอะ ที่อยากได้ยังไม่มานะ ผมอยากได้อันนี้อีกอันหนึ่งอะ โอเค เดี๋ยวแถมอีกรอบแล้วกันนะ <laughs> อยากเล่น ถือขวานได้ตัวเดียว ด่านมันค่อนข้างโล่งนะ เพราะฉะนั้นผมให้บอทเป็นคนถือขวานไปเลยแล้วกัน เคลียร์ เคลียร์ ผมจะเคลียร์ทาง มาเอาโบนะ เอ้ย อุ๋งอุ๋งเราอ่ะอุ๋งอุ๋งเราจะหลุดแล้วนะ เอาไงต่อดี ช่างมัน <laughs> จิบขวาละเพราะว่า หุ่นยนต์ผมอยากให้หุ่นยนต์มันทำรางรถไฟไปนะ ผมมาจอดตรงนี้เพื่อให้ หุ่นยนต์เรามัน มาเก็บ แร่เหล็กได้ง่ายๆขึ้นน่ะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไป ขุดแร่เหล็กต่อตรงนี้เลย เอาละ ไม่ยากนะกะจังหวะให้ดีนะ โอเคมา อุ๋ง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  โอเคมากวาด ตรงนี้มี ที่ให้ขุดหินอยู่นะ เดี๋ยวผมมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอะไร คือเราจะเคลียร์ให้มันสามารถเดินได้รอบสถานีฮะ แล้วก็ ด้านหน้าสถานีนะ ด้านหน้าสถานีที่ด้านหน้าหมายถึงว่าทางด้านขวานะ เอาละโอเค เข้าเลยแล้วกัน จบจบจบ ถ้าผมซื้อตู้ผีอีกอันมันก็จะครอบคลุมไอ้ตัวนี้ไปนะ อ๋อผมซื้อตู้ผี โอเค แล้วก็ โอเค งั้นก็ ต่อด้วยอันนี้นะ ซื้อ engine เลยแล้วกันนะ ผมขี้เกียจรอ <laughs> มันจะได้ไปด่านต่อไปไวๆนะครับ เพราะว่าเรามีโบอยู่ต้อง40กว่าอันแล้วอะ ไม่ต้องฟาร์มอะไรแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวต่อไปจะเป็น location ต่อไปนะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันนี้ปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค